โอ้ย ค้ำๆ คูณๆ ตัว
ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ วันนี้หรอก
อ๋อ
เรียนอยู่นี่ยังมันครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งให้ย่ามานั่งให้เป็นสิริมงคลกับปู่เฮา เมื่อฮอดบ้านขอนแก่นพุ้นล่ะ มื้อนี้อยู่ขอนแก่นพุ้นล่ะ
หลานเฮงๆ เด้อ รวยๆ ค้ำคูณ ค้ำคูณ เดินทางปลอดภัย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เดชาศักดานุภาพที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นขึ้นพระพุทธเจ้าที่บิดามารดา นี่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อเอกแม่น้อยไปออกรถใหม่ ชื่อว่าหยังก่อ ชื่อ โอ้ ค้ำคูณ ค้ำหน้าคูณหลัง โอ้ ขนเงินขนทองขนคำตัว เข้าบ้าน ให้เป็นพาหนะคู่ใจเดินทางมาไหน ไปไสมาไสปลอดภัยทุกเส้นทาง ไปทุกเส้นทาง เมื่อแย่งลูกหลานคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาปกปักรักษาปกป้องลูกหลานบริวารสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่น้อยแม่เอก ตังโชค ธัมมังโชค สังฆังโชค พุทธังปลอดภัย ธัมมังปลอดภัย สังฆังปลอดภัย พุทธังรวย ธัมมังรวย สังฆังรวย มหาสิทธิพลังตังเก่งทั้งหลายจงมา มานิ มามา มานะ มามา เฮงเฮงรวยรวย เอา ขอบคุณ ขอบคุณนะ
หาเงินหาเงินหาทองเด้อ บักหลาคำแพง
ชื่อว่าหยังก่อน คำคูณ
คูณวิชัย
ไปทุกเส้นทางตัว เป็นรถขนเงินขนคำ พาอุ๋งอิ๋ง พาพ่อเอกแม่หน่อยตัว นั่น เอาเข้าบ้านตัว เฮงเฮงปังปังเด้อ เฮงเฮงปังปัง เฮงเฮงปังปัง รวยรวย รวย รวย ปังปังเด้อ รถคันนี้โชคลาภบารมี
7,000 ล้าน แปด
80,000 ล้าน
80,000 ล้าน เก้า เก้า
เอา 80 ล้านไปก่อน 80 ล้านภายใน 10 ปี อีก 10 ปีอีก เอาจังเอา 800 ล้าน
เอา 100 ล้านบ่ อีก 2,000 ใช้ตืม พ่อโจใส่ตื่มแหน่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลข 8 ก็คือเลขบารมี เลขโชค เลขเฮง กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับพ่อโจกับแม่นุช กับครอบครัวเฮา ทุกคนครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา เจ้าที่เจ้าทางนำปกปักรักษาคุ้มครองบริวารทีมงานนะครับ เดินทางไปไสมาไสปลอดภัยทุกเส้นทาง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อเอกแม่หน่อยนะครับ เดินทางมาไสไปไสมาไสปลอดภัยทุกเส้นทาง พุทธังรวย ธัมมังรวย สังฆังรวย พุทธังปลอดภัย ธัมมังปลอดภัย สังฆังปลอดภัย ไป โชคโชคหมานหมานนำกันทุกผู้ทุกคน ขนเงินขนคำเข้าบ้านเข้าซองเฮาไป ยอด ยอด นี่ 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 สุดยอด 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 เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา
อันนี้พ่อมีหยัง
บอกทะเบียน ไม่ได้บอกเลข
อ๋อ บอกทะเบียน
แม่น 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 สวยงามครับ สวยงาม ดีใจนำความสำเร็จของลูกเต้า แล้วก็มื้ออื่นผมสิเฮ็ดคลิปหนึ่งครับ ผมคิดว่าคลิปนี้พี่น้องต้องมีน้ำตา ผมคิดไว้แล้ว ขนาดผมเห็นภาพแล้ว แม่หน่อยฮู้บ่ว่าผมเพิ่งไปดูไทม์ไลน์จริงๆ อุ๋งอิ๋งทักไปหาพ่อโจตั้งแต่ปี 2564 เดือนธันวาคม 2564 ครับ ผมไปไล่มึง บ่ได้ที่แรกนึกว่ามันเกือบเดือน อันนั้นมันย้อนขึ้นไปข้างเทิงอีกพุ้นนะ
น้องทักไปนาน นานกว่าสิเจอบอส
ใช่ แล้วทักไปสามสี่ครั้งเลย สวัสดีจ้า จัง โอ้ย บ่เว้าดีกว่า ให้พี่น้องเบิ่งครับ พรุ่งนี้ พี่น้องจังเบิ่งครับ อยู่คลิปลับ ผมสิเฮ็ดเป็นว่าอุ๋งอิ๋งคุยกับพ่อโจจากวันนั้น ถึงวันนี้ เบื้องหลังของความสำเร็จนะครับ ที่เข้ามาคู่พ่อลูกคู่บุญคู่นี้ มาแบบไหนจากวันนั้นถึงวันนี้ ภายใน 8 เดือนเศษๆ ครับ ผมว่าพี่น้องคลิปนี้มีน้ำตาแท้แน่นอนครับ ขนาดผมเห็นแล้วผมยังมีความรู้สึกว่าขนลุกกับหลายๆ เรื่อง ไม่คิดว่าสิมาฮอดมื้อนี้ แล้วก็บ่คิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จนถึงทุกวันนี้ครับ ฉะนั้นคือคลิปหน้าของมื้ออื่นครับ หรือของวันที่ มื้อนี้ 20 เท่าไหร่ก่อน 26 มื้อ 27 แม่นบ่ 27 ครับ เสาร์นี้ครับ แล้วหนุ่มโจออกจากนี้ก็สิเดินทางไปอุบลครับ ไปเดินทางขึ้นเครื่อง บินไปกลับครับ ขึ้นเครื่อง 8 โมงกว่าแล้วก็ไปกลับ ไปคุยโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งครับ ไปกับผู้จัดการ เพราะว่าซอนุชถ่าอยู่พุ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณจริงๆ สำหรับพรีเซนเตอร์ แล้วก็วันนี้มีข่าวดีมาบอกก็คือมีอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์ที่ทักมานะครับ ที่ทักมา เดี๋ยวจะเป็นแบบไหนอีก เดี๋ยวข่าวดีแบบไหนอีกนะครับ ให้พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งครับ เป็นพรีเซนเตอร์อีกแล้วครับ เดี๋ยวเป็นแบบไหนอีก เดี๋ยวพี่น้องจังโปรดติดตามครับ ว่าสิลงตัวหรือบ่ลงตัวแบบไหน เงื่อนไขแบบไหน ถ้าเป็นข่าวดีผมจะส่งข่าวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามในการรับชมคลิปนี้ครับ ฮักแพงกันไปโดนๆ ครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ